อีกฝั่งน่าจะแบนอยู่แล้วนะ
โอ้เรียบร้อย
เพย์เซฟหยิบ Punisher
Are you an Oni? I think so.
แต่ถ้าเล่น Punisher พี่ชอบเล่นแต่คนปิด damage เอ้า อะไรของมันวะ
อะไร จะเอา Punisher ใช่ไหมจะได้เปรียบแบล็คพูล
ได้ได้ พี่ไม่ได้แม่น แค่ยิงยิงดีแต่ไม่ได้ยิงแม่นนะ
Three, two, one.
โอเครอนแมนสวยแล้วที่ออกมา แต่เกิน
Help get that vehicle to its destination.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย
อยู่อยู่พี่ โอ้ย
เออ
โอ้โห ไม่ทัน เพื่อนไม่มามองหลังเลย ไปเปลี่ยนเลยพี่ Punisher ไม่ไหวแล้วล่ะ เนมอร์เลย
เออเออได้ ได้ได้ แล้วใครจะฆ่าไอรอนแมน ครับ
ปลาหมึกไง
เปลี่ยนดีกว่า
เล่นเฮล่าเป็นเหรอ
พี่แหลกด้วย ไม่ work
มาแล้วนะ โลโลโลสวย อ่ะแล้วแมนบินมาข้างบนน่ะ ไปกันนะ
นั่น ยิงยาก
รู้หน้ารู้หน้ารู้หน้าครึ่งหลอด มีเขียวครับไม่ตาย
ไม่รู้เว้ย
ผมเปิดอติเปิดอติ ชนีโล
เยอะจัง
เออ ดีนะเปิดอติพอดี ติงมันพลาดเปิดอติต่อ
ได้ยินเสียงนะ
แปลงเป็นอันนี้วะลูนา ไอพี่อีตรงนั้นที่ไม่ได้
แล้วทำไมยืนมุมแปลก
I am ready to put on a show.
สวย ติงโล โอเคได้หิวแล้ว โอ๊ยระวังไม่มีเขียวบังให้แล้ว
ไม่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 พี่รอด
ติงโลมาก
น่าจะตายนะติ๊ก
สวย
โอเค ไอรอนแมนตายเฮ้ยเออ
ไอรอนแมนสวย โอ๊ยจะตาย ไม่ได้ฮิวเลย
เอาไปเลยหนึ่งข้าง
สวย ข้างบนข้างบน
ไปไหนวะ
ตาย
โอเคสวย
ตะกี้ยิงไม่โดนนะนะโดนแรงระเบิดตาย ถือว่าลัคกี้อยู่ อ๋อ
I'll get you next time. I am ready to put on a show.
จังหวะไม่ดี อยู่ในต้นไม้อะพี่มองไม่เห็นนะ โอเคสวย
โอ้โดนชาม
เอ้ย
เขียวอยู่
โอเคสวย
ไอติงโลมากเออ
ไอ้เน่ตาย
ไอรอนแมนยิงผมอะ เฮ้ยฮิวน้อย
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
เข้าพอยวะ โล โอ้โห
ตายตายหมดตายหมดตายหมด ตายหมดตายหมด
สวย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 
เกม
เข้มเหมือน เนสเล่ ไม่ใช่ไม่ใช่เนสเล่ดิกาแฟเนสครับเออ
เข้ม กาแฟ
อ้าวทำไมกูค้างอย่างนั้นนะโดนอะไรอ่ะ ตัวมันค้าง
เฮ้ยดันรถเถอะ
ดันอยู่ผมดันอยู่
Do you see that? The web of life and destiny.
เฮ้ยมันไปลุมลูน่าอะไรกันตรงนั้น
มาเพิ่งพี่
<laughs> เฮ้ย Loki โอ้นิดเดียว
อุ้ยมันโอ้โหเมื่อกี้พี่
มาแปลงร่างทัน นิดเดียว
เกือบ one shot อะเมื่อกี้อะแต่แม่งแบบ
พี่พี่พี่โอ้โห
อ๋อโทษโทษดิโทษที กดชิปก็ไม่ทันนะเมื่อกี้ โอเคโอเคแล้วน่าจะไหลแล้ว
มึงซื้อวะมึงมึงซื้อนะเหรอ
ซื้อซื้อแล้วซื้อแล้วทางออฟ
เท่าไหร่วะ
พันหก โอเวอร์ลินอะ
แค่พื้นฐานเหรอ
พื้นฐานพื้นฐาน
กระสุนหมด สวยสวยสวยเพื่อนเปิด ulti เพื่อนเปิด ulti ไปเลย โอ้ไม่ได้โลโอ้โหนิดเดียว สวย โอ้อันนี้ระวัง
เรากดชิป
กิน ตาย
ตาย
ไอ Iron Fist Iron Fist
I'm ready to put on a
อะไรแล้ว
โอ้โห เออตายตายก่อนสวย เออสวย
อะไรอะไร
เอ้ยระวัง โอ้ยตาย
โอเค น่าจะอะไรแล้วแหละ
ฉันตาย ชุบได้ไหมเนี่ยเฮล่าชุบได้ไหม ไม่ได้ กดชิปไม่ทันนะแต่แกน่ะ
ดี
เพื่อนเพื่อนโอ้โห
พอเหรอ
Only sixty seconds left. Get that vehicle moving again!
ตาย
โอ้โห เปิด ulti แมกนิโตแมกนิโตโล
โอโลหลายตัวเลยเลือกไม่ถูกเลย ไปหาไปจ้ะ
สวย เอาวะ ดีนะก๊อป ulti ไอ้โค้กทัน ตะกี้ถ้าวูล์ฟเวอรีนมันกดกดโดนนะแพ้ไปแล้วนะนะ
มันแทงเดี่ยวได้
ถ้าแทงถ้าแทงโล่แทงเดี่ยวได้
เจ็บ เจ็บมีคนเจ็บ
กูดว่ะ กูดโลกูดโล
เฮ้ยตายนะ
โอ้ยไม่ตาย
อีโคตรแหลก
กูดโอ้โหนิดเดียว
ต้องตายแล้วมั้ง ขาด damage ตีดา
ตะกี้
เฮ้ยสวย
ตะกี้โดนโดนกูดวะบังอ่ะ
ตายแล้วมั้ง
ไม่ตาย เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เออสวย
เฮ้ย
ไอ้มีเจ็บมีเจ็บระวังมันกินนะแค่นั้นเลยระวังมันกินนะ
ไม่เห็นอะไร พี่รีปลาหมึก
แทงโดนแข็งตายตัว
ไหว
Sometimes.
อย่างแม่น
ไม่ผมสแปมเฉยๆมันมันเพื่อนบังหมดเลยผมสแปมไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วมันก็โดน
เออ
ตรงนั้นหิวไม่ได้อะ <laughs> ไอรอนแมนอะ โอ้ระวัง เฮ้ยกระสุน มาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย พี่พี่ไอไอมูนไนมา สวย เอม่าอีก โอ้ยโอตาย นี่จับ
ชิบหายละ
ก็น่าจะเป็นฮิวสเตนแม่งโดนจับ
เออ กูแตกปะเนี่ยเออ
สเตน
ทำอะไรอ่ะไปข้างหน้าตายหมดเลย
สเตนเปิดพอทอ มาโดนเจ็บมาโดนเจ็บมันไม่ได้ไปข้างหน้ามาโดนเจ็บกินเข้าไปไอ้ลากไปข้างหน้า เอา ไม่ลงพอย
ตายตาย เอ
ไอ้ไอ้โคกมีอันติไม่เปิดอันติเข้าพอยโอ้ยจะบ้า
I am ready to put on a show!
มาถึงคราวที่เราต้องไป
มันรออะไรไม่รู้อ่ะ เปิดอันติยื้อไปเลยจะกดกดกดต่อ
เกือบแตก เอาว่า
โอ้ไม่ทัน
โอเค สองแทงสเตนไปแล้ว
Seeing the whole universe.
เยอะมากแล้ว
Just in this moment.
โอ้
ข้างบน มูนไนท์ยิ่งฟรีอยู่ข้างบนนู่นเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ วางเขียวไว้ข้างหลังอะ ผมโดนผมโดนผมโดน
โอ้พี่ ยังไงดีวะ
A nice deep freeze.
โอเคโอเค ติดพี่ตาย
โอ้ยมันเอาลูน่าลูน่าเพิ่งมา ลูน่าตายอีกแล้ว เฮ้ยยังไม่ตาย ปลายังไงให้ไม่ตายวะน่ะ มุนไหน
สวย
I suppose that helps.
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาพี่
โอ้กดผิดจังหวะว่ะ
เปิดอติ
แย่แล้วพี่รอดไหมเนี่ยโอเคพี่รอด
เปิดอติ วันนี้วันนี้วันนี้ เอล่า
รอดได้ไงวะ
ผมเปิดอติ แปลงร่างเป็นลูน่า
หมายถึงฝั่งมันนะพี่แบบอ่า
อ๋อไม่รู้
โอ้ยจะแตกแล้ว
เปิดให้ละ ข้างบนข้างบนสกาเลต
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ต้องตายโอเค
ตรงนั้นฮิวไม่ได้พี่หินบังหินบังหินบังหิวไม่ได้ติดสกาเลตวิดด้วยข้างบน
นี่ก็ต้องตายนี่ก็ต้องตาย โอเคพี่เจอสตาร์เลต โอ้เสียดาย stack อะ ขอตีหน่อยเพิ่ม stack ขอบคุณมาก
โอ้
เฮ้ยเตะไม่ทัน
ตายตายตาย
โอเค เฮ้ยพี่ติด
พี่ติดบอล
โอเค แล้วทำไมไปตีแทงหน้าเป็น พี่ติดแล้วนะ พี่โลให้ สวย
สวย
เจ๋งเป้ง
บู damage ให้
สวย
ข้างหน้าข้างหน้าบู damage ให้อยู่
ไม่เข้าลงไป
สวย
<laughs> พี่เตะกูดลงซ่วมอะ
I suppose that helped.
อืม
Score three, two, one.
เฮ้ย
อือ
พี่ว่าบัตรนี้พี่เล่นดีนะแต่พี่ไม่ได้ เอ็ม วี พี เลยว่ะ
<laughs> โอ้โหสามห้าตัวเล่นไปได้ไงวะน่ะโอ้ยอีกนิดนึงอีกหกแต้ม ขึ้นแพท
เก่งมากเอ้ยแป๊บแป๊บอย่าจะเพิ่ง
โอเคได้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 
ขอขอดูแต้มตัวเองนะ